ตอนนี้บรรทุกเรียบร้อยแล้วครับพาผมไปส่งหน่อยครับ <laughs> เจ้าจะไปไหนมาแล้วครับมาแล้ว เสลนกระสือมาเร็วคุณแม่จะมาเร็ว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 ว้าวโอ้โหตอนนี้เรือแบบโคลงเคงมากครับโอ้โหเฮ้ยเยอะแล้วกระสือมาสละเรือสละเรือเร็วเร็วโอ้โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อนนะครับหนีก่อนครับ เออโอ้ยไงท้องไงท้องไงท้องโอเคครับตอนนี้เราขับเรือครับโอ้โหตอนนี้เรือไปเร็วมากเลยครับ เออ โอ้ยใหญ่ ครับตอนนี้เราตื่นมาเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลงไปดูห้อง Kids Club โอเคครับไปเดี๋ยวลงไปด้านล่างครับจะไปดู Kids Club กันครับว่า Kids Club ที่นี้เปิดหรือยัง
Okay.
นี่มีของให้เล่นเต็มเลยเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นมาตอนนี้ Kids Club อยู่ทางนี้ ไปดูสิ ไป ครับโอ้ โอ้ Kids Club ของเล่นเต็มไปหมดเลย มีสไลเดอร์ด้วยเดี๋ยวก็ดูทีวีไปด้วยได้ครับคุณพ่อคุณแม่ก็ดูทีวีไปเสร็จแล้วเจ้าเปาก็เล่นของเล่นไปมาวันนี้จะเปิดร้านอะไรกันครับ อ้าว เฮ้ยเปาก็เห็นมีไดโนเสาร์เพียบเลยเหรอ นี่นี่นี่มีแมคโครด้วยนะ
Wow.
ไหนไหนไหนเอามาให้พ่อดูสิ <laughs> มีกังหันนะเอาเอาไดโนเสาร์มาเรียงกันครับ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราเรียงให้ดูทีละตัวตัวแรกก็คือแบคคิโอซอรัสครับสีส้มครับ ตัวที่สองก็คือ เฮ้ยนี่มันคือมังกรหรือเปล่าเนี่ย และตัวถัดมาครับโห นี่มันไดโนเสาร์กิ้งก่าหรือเปล่า เอาแล้วแล้วไปเลื่อยแมคโครทำไมล่ะ นี่แล้วก็มี T-Rex ครับอุ้ยไม่ใช่มันไดโลโพนี่นะมีเขาตรงเนี้ย นี่นี่นี่อันนี้ไดโลโพนะครับ
เอาไว้
โอ้นี่ T-Rex โอ้ยแล้วดูที่เจ้าปอออกมาครับ มีรถอะไรบ้างมีรถอะไรบ้างให้เพื่อนดูดิ
Okay.
เดี๋ยวอันนั้นมันมันเป็นรถพ่วงเหรอ เฮ้ยมันต่อพ่วงกับอีกคันหนึ่งได้เหรอหรือว่าไง อ๋อใช่ใช่ใช่เข็นได้สองอันเหรอนี่เราก็มีแมคโครคันใหญ่นะเนี่ยเห็นไหมคันเบิ่มเลย นี่ ไดโนเสาร์มากันเต็มเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็มีอย่างอื่นอีกนะมีพวกแบบตัวต่อนะครับ นี่เราก็มีที่ทำอาหาร อันนี้รถอะไรครับ truck ครับรถบรรทุกน้ำมันครับนี่อันนี้รถบรรทุก นี่แมคโครบวกบรรทุกครับ ตอนนี้รถไปแล้วครับเออนั่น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  ตอนนี้ บรรทุกเรียบร้อยแล้วครับพาผมไปส่งหน่อยครับเออ เจ้าจะไปไหน ฉันไม่ให้ไปหรอกโอ้โห ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยฉันจะขอติดรถไปด้วยฉันไม่ได้ทำอะไรเลยขอขึ้นรถไปด้วยฉันไป
นั่งหลัง
ผ่านไปทางไหนอ่ะ
อันนี้นี่รถเล็ก
โอเคเนี่ยฉันไปได้โอเคเขาเดี๋ยวเราลนลนลนฉันขอขึ้นคันใหญ่คันนี้เนี่ยไปด้วยโอเค
ไม่ได้
ไปเลยทำไมอ่ะ
ไม่อยากต้อนรับ
โอ้ต้อนรับฉันใช่ไหม งั้นฉันจะจัดการให้หมดเลย อ้าว โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปล่อยให้เจ้าเปาเล่นคิดขับไปสักพักหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าที่นี่มีกิจกรรมอะไรกันอีกบ้างไปเลย นอกจากนี้ก็ยังมีสไลเดอร์ให้เด็กเล่นด้วยนะ ตื้อดื้อดื้อ ปิ้ว โอ้ยเร็วอะเร็วอะ มีม้าด้วยมีม้าด้วยครับตรงนี้เห็นไหมมีม้า แล้วก็มีนี่สองตัวครับเป็นม้าโยกครับมีขี่ม้าหนึ่งตัวแล้วก็แมวน้ำหนึ่งตัว ส่วนเจ้าเปานั้นก็ไม่สนใจครับก็ยังคงเล่นกับรถบรรทุกเช่นเดิมครับ นี่โอเคครับอันนี้ก็คือคิดขับของที่นี่นะก็สามารถมาเล่นได้นะครับเปิดเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา นี้เราลงมาดูในโซนกิจกรรมของที่นี่นะครับก็จะมียิงปืน ตักไข่แล้วก็ปาโป่งครับเกมละยี่สิบบาทครับอันแรกครับ เดี๋ยวเจ้าเปาจะตักไข่ครับ โอ้โหเอามาเป็นไข่สีส้มอ่ะส่งให้พี่เขา <laughs> ส่งไม้ทำไมเรา ดูสิว่าเจ้าเปาจะได้เป็นอะไรพัมพะละลำพัมพัมพัม
ตุ๊กตายิงปืนยาวนะครับ
หุยตุ๊กตายิงปืนยาวเจ้าเปา
ด้านนี้ครับ
นู่นเอาไปไปเอาตุ๊กตาหนึ่งตัว
มาเลือกเลยครับหนึ่งตัว
ไป เราได้ตุ๊กตาหนึ่งตัวครับ
สีอะไรดีครับ
เอาสีแดงเหรอ
ตัวไหนดีครับสีแดงอ่ามาเดี๋ยวพี่
เอาเอาตัวไหนเอาตัวไหน
อ่า โอเค
อ๋อตัวนี้ครับอ่าโอเคครับตอนนี้เราได้แล้วหนึ่งตัวครับ ถัดไปจะเป็นกิจกรรมการปาโป่งครับ อ่านี่ไหมของรางวัลเพียบเลยนะเพื่อนๆ อ่ะถัดไปครับปาโป่งครับ ฝากคุณแม่ไว้ก่อนครับ นี่เขาก็จะมีให้ทั้งหมดหกลูกนะครับถ้าปาแตกทั้งหมดเลยจะได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ครับอ่าสำหรับเด็กเขาจะให้ปาด้านในเลยนะเพื่อนๆ เอาละครับลูกที่หนึ่งเฮ้ย โอ้เฮ้ย ได้แล้วหนึ่งครับเอาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวยัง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 ต้องปาให้ครบหกลูกเอาละครับลูกที่สอง เฮ้ยสองลูกแล้ววะ เอาละเอาละเอาละลูกที่สามครับ เฮ้ยสามลูกแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ โอ้โหพลาดไปลูกเดียวครับลูกที่สี่ เฮ้ยโอ้โหอีกหนึ่งลูก เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เกือบไปเลย เฮ้ยเกือบได้ไปครับเพื่อนๆ ท้าถัดไปครับเป็นตาคุณพ่อบ้างนะครับ
Okay.
เฮ้ย หกลูกแล้ว ได้หนึ่งตัว ไปเร็วเอาไปเรียกเร็ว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  เราได้ตุ๊กตาหนึ่งตัวครับ
จะได้เก็บสะสมตุ๊กตาหลายอีกหลาย
อ่าโชว์ให้เพื่อนๆดูนี่เราได้ตุ๊กตาเต่ามาหนึ่งตัวครับเพื่อนๆแล้วก็ตุ๊กตายิงปืนยาวอีกหนึ่งตัว
กับ เออนี่มันเหมือนทอมเนี่ย
<laughs> เอ๊ะเราอยู่กันที่ไหนนะเจ้าเปา
เออเอ็นมาร์
โอเคครับวันนี้เราก็มาเที่ยวกันที่เอ็นมาชะอำเป็นไงสนุกไหม
ดู
อ่ะฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง paostory ด้วยนะค่ะ
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะแล้วเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะเนี่ยกิจกรรมให้เล่นเพียบเลย